สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มายกเลิกแอปที่เสียเงินรายเดือนบน Play Store นะครับสำหรับผู้ใช้ Android นะครับผมถ้าคุณผู้ชมคนไหนกำลังมองหาวิธีนะครับการยกเลิกแอปที่เราสมัครเป็นรายเดือนแล้วมันเสียตังค์นะครับแอปแบบอัตโนมัติแล้วเราไม่ค่อยใช้แอปนั้นนะครับ วิดีโอนี้ผมมีวิธีให้ง่ายๆเลยก่อนอื่นก็ให้คุณผู้ชมมาที่หน้า Play Store นะครับ แล้วคราวนี้นะครับ จริงๆผมจะให้คุณผู้ชมไปที่จุด3จุดแต่คราวนี้มันอัปเดตใหม่นะครับคือจุด3จุดนะครับหรือขีด3ขีดนั่นเองนะครับอยู่ด้านบนนะครับขวามือเป็นรูปโปรไฟล์นะครับให้เราคลิกเข้าไปเลย พอเราจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมไปที่นะครับการชำระเงินและสมัครการใช้บริการนะครับหรือบางท่านอาจจะขึ้นการสมัครรับข้อมูลอะไรแบบนี้ครับ ลองหาดีๆนะครับผมหลังจากนั้นกดคลิกเข้าไปเลยครับกดคลิกเข้าไปเลยนะครับผมพอเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้นะครับคุณผู้ชมจะเจอการของคำว่าการสมัครรับข้อมูลหรือการสมัครใช้บริการนะครับ ก็คลิกเข้าไปตรงนี้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมก็จะเจอนะครับผม จะไปเจอรายการนะครับที่เขา ขึ้นมาให้นะครับเช่นนะครับ ผมมี Google Drive นะครับหรือ แล้วก็แอปอื่นๆนะครับคราวนี้นะครับผมจะเอาเป็น Google Drive เป็นตัวอย่างนะครับในที่นี้นะครับก็ให้เลือกที่ Google Drive นะครับ พอเลือกเข้าที่ Google Drive เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ให้คุณผู้ชมนะครับ มาด้านล่างนะครับจะเจอคำว่ายกเลิกการสมัครรับข้อมูลนะครับหรือการสมัครใช้บริการนั่นเองนะครับ อาจจะเขียนคนละแบบแต่เขามีคำว่ายกเลิกให้แน่นอนให้คุณผู้ชมกดไปที่ยกเลิกนะครับหลังจากกดไปที่ยกเลิกแล้วเขาจะขึ้นมาเหตุใดคุณจึงต้องยกเลิกนะครับคราวนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ มาเลือกอะไรก็ได้ครับไม่ต้องการตอบก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับในนี้นะครับปัญหาอะไรหรือเราไม่ต้องใช้งานก็ได้นะครับ พอเราเลือกแล้วนะครับให้เรากดดำเนินการต่อหลังจากนั้นก็ แอปพลิเคชันที่เราสมัครใช้บริการหรือที่กำลังเสียเงินอยู่ทุกๆเดือนนะครับก็จะตัดยอดไปก็มันจะไม่เสียในเดือนถัดไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่ต้องการจะยกเลิกแอปพลิเคชันนะครับที่เสียเงินเป็นรายเดือนแล้วเราไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ โอเคนะครับเพียงเท่านี้นะครับก็สามารถยกเลิกการเป็นสมาชิกแอปเป็นรายเดือนได้แล้วนะครับก็ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับก็คุณผู้ชมอยากให้ผมสอนอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมจะมาบอกให้เลยแล้วก็ถ้ารู้ผมจะบอกเลยถ้ายังไม่ทราบขอหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็จะมาสอนคุณผู้ชมในคลิปถัดไปนะครับส่วนคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ